คุณเดินเร็วไปซะหน่อย ไปถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วย พี่บอยมากินกาแฟได้ อ๋อ เป็น hotel อุ้ยดูสิ โอ้ยลมแรงอยู่ ผมไม่หลุดหรอก ทำไมอะลูก
ผมไม่ชอบลมแรง
ลมแรงอะดีเย็นดี ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูป พี่แอฟคิตตี้หันมาเลยอะ หนึ่งสองโอ้วอล์ก ไม่มันปันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แม่จอยนี่ดุ๊บดุ๊บเนี่ย
หนึ่งสองสาม เอาหายไปไหน
ตาดุ๊กดิกดุ๊กดิก
ถ่ายไว้
ตาหลุด
<laughs> เฮ้ย
นี่บอกโอ้ว่ะ ตีเลยจะบอกให้บอกเจ้าปู่
พอแล้ว
กุ้งก็ตัวใหญ่นะข้าวผัดกุ้งเนี่ย
เฮ้ยอุ้ย
นี่หมึกดำๆเลย
หมึกน้ำดำจ้า ปันปันเอาอะไรอีกไหมลูก
น้ำเป๊ปซี่ไปอยู่ไหนอ้าวแม่ทำเสร็จแล้วแม่ไว้ไหน
ฝนน้ำจิ้มอยู่นี่ลูก
เอายังไม่ได้ให้คุณเหรอ
เนี่ย
น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ
มีน้ำจิ้มอยู่นี่นะเอาฝนนี่นี่นี่มีนี่อ๋อเอาแบบไหน
นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มี อ๋อ
เก็บหลักฐาน
หนึ่งสอง
เอาเสมอไม่ใช่เหรอ
ห้า เสมอเสมอ12เหมือนกัน
อ๋อทุกคนหันมาแล้วหนึ่งสองปันปันหนึ่งสองสามไอ้ยโชว์ไพ่ด้วยโชว์ไพ่
ใครน่ากลัวนะลูกใครน่ากลัว
ไม่ต้องห่วง ฉันมี CCTV เก็บข้อมูลไว้แล้ว
หนูมีสี่ใบนะตอนนี้
ฮะ ฮะ
เอ้ยไม่ว่ะ
หนูนับก่อนหนูนับก่อน
ครบแล้ว
ปัน ไม่เคยมาถึงแล้วว้าว
ไม่มีหมาด้วยนะ
ไม่น่ามีนะ นี่เขาห้ามหมาเข้าเลยนะ ตกแต่งน่ารักอ่ะ อันไหนชอบอันไหน
ปลาด้วยมีปลาด้วย
มีปลาด้วยอ่ะ
ถ้ามันมีปลาสีส้มๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะออกมาจากอุโมงค์
ออกมา มา
ระวังโทรศัพท์โดนน้ำ
<laughs> อุ้ยออกไปเลยวิดีโอกัน เฮ้ยสวยจังเลยอะสองคนพ่อลูกอะ
ไอ้นี่อร่อย
ป๊าป๊าป๊ามาเลยมา อ๋อไปไปเลย
ที่มันเป็นพุดดิ้ง
อ๋ออ๋อใช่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 
พุดดิ้งกาแฟอร่อย
ใช่ใช่ใช่ อ่ะฝนป๊าป๊า อืม ป๊าป๊ามาถ่ายรูปให้หน่อยนะ ปันปันชิม เสร็จเรา
แม่จำได้ป้าตอนนั้นที่มันบินเป็นแบบคาเฟ่รถไฟ
เอาพี่แอฟ
ต้องไปเห็น อันนี้ถือได้ปะ
ถ่ายวิดีโอด้วย
ไอโอห้ามพูดสิไอโอต้องห้ามพูด
เอาอะไรเอ่ย
เขากินอะไรกันบ้าง
ปันปัน
ปาไม่ถ่ายเลย
อุ้ยปันปันมีไม่มีหนอน ปันปัน หนึ่งสองสาม
อร่อยทุกอย่างสั่งเลย มาดิน้องจอย
ได้ค่ะ ว้าวจากตลาดปลาบางแสน อร่อยไหม
อร่อยเลย
แซ่บแซ่บ
<laughs>
จิ้มน้ำจิ้มเปล่าอันนี้คือปันปันลูกอย่าลืมขนมหนู
จิ้มไปแล้วที่จิ้มให้แล้ว
อันนี้ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือ อันนี้ผ้าเช็ดมือ ย่าอันนี้เด็ดมากย่า อันนี้จานเหรอที่จาน
เคี้ยวไหวปะ
อร่อยย่าลองย่าลอง
เดี๋ยวซูมหน้าพี่ติ๊กหน่อย
นี่วิววิวรู้เลยอ่ะ
วิวสวยวิวสวย เอ้ย <laughs> สอนมันปัน
ลองกินขึ้นหัวไปดิ ทุกวัน หิวโอ้ยกินอะไรหิว
คุณ
แต่ว่าอันนี้อร่อยแมงดาที่บอก
หนูไม่ชอบกินมันอารมณ์เหมือนสลัด
พี่ติ๊กถ่ายรูปกับพี่บอยหน่อย
ลิเวอร์พูล หน้าเป็ด
แสดงว่า ผล ติดให้แล้วแค่กลับบ้านได้
แล้วหนูอยู่ไหน
เอาเหรอเพราะว่านี้
หนูเลี้ยวมา
เดี๋ยวนั่นดู
แล้วหาเรื่องเมืองหนูเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองไปก็อยู่คอนโดอยู่ ปากเป็ดทอด
มา หอมอ่ะปันปากเป็ดทอดมันกินปะเนี่ย อ๋อ
ที่จอดเหลือเฟือ ถ้าอยากกินกาแฟโบราณไปร้านก่อนหน้านี้ โบราณจริง
ดาราหน้ากล้อง
กาแฟ ชีออนไลน์ฮอนเนอร์เหรอ เฮ้ยเปลี่ยนบ้าง
สวยดี
ที่บ้าน ขายแล้วเสียดายราคา ขายได้แค่หมื่น ยากจน
เอานั่งสบายๆนะ
โค้งหันมาไม่ต้องเอียง ขอชิมหน่อยนะกล้องพี่บอยก่อน
หนึ่ง
พี่ไปไหนลูก เอากล้องหนูนะกล้องหนูนะหนึ่งสอง
ของปู่
อ้าวนี่หน้าชัดหลังเบอร์
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ ติดไม่เป็นไรมวยลบได้
นี่พี่บอยลบได้เป็นไง
ไอ้มันลบได้
พี่บอยสวยด้วยฝน
อ๋อกินกาแฟ
5,000เอง คือลูกติ๊กกันได้ยังไง
โอ้ยสดชื่น
มันถ่ายกับถ่ายวิดีโอ
สับยัง
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรูปหนึ่ง
ทะเลก็ไม่ค่อยได้ดู เขาจะไปหาของกิน
บ๊ายบาย
ไปแล้วฉันแยกแล้วก่อน
เอ้ย มานะขึ้นรถ